เอาวันนี้ไม่ได้เกินไป เอาวันนี้ไม่ได้เกินไป
ที่บ้านของเราหรือว่าครอบครัวของเราเป็นแบบนี้ไหม 1. ตามใจลูก 2. พูดขู่ว่าจะทำโทษแต่ว่าไม่ทำจริง ต้องรีบแก้ด่วนค่ะ 4 เทคนิคแก้ลูกอารมณ์ร้อนก้าวร้าว ฟังให้จบรีบทำเลย คุณพ่อคุณแม่สังเกตไหมคะว่าเด็กในยุคนี้เนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยจะอารมณ์ร้อน โวยวาย แล้วก็มีพฤติกรรมก้าวร้าว ซึ่งเวลาพูดคุยกันเนี่ยนะคะ พ่อแม่จะพูดว่าไม่รู้จะสอนยังไง ไม่รู้จะแก้ยังไง เป็นคำถามในลักษณะที่เหมือนกับเชิงตัดพ้อ หรือว่าเหนื่อยใจของตัวเอง อันนี้ต้องรีบแก้ด่วนค่ะ เพราะถ้าปล่อยลูกโตไป อาการจะหนักขึ้น มาดูกันว่าที่บ้านของเรา หรือว่าครอบครัวของเราเป็นแบบนี้ไหม 1. ตามใจลูก 2. พูดขู่ว่าจะทำโทษแต่ว่าไม่ทำจริง สำหรับบ้านไหนที่เข้าข่าย 2 ข้ออันนี้นะคะ ดูคลิปนี้ให้จบแล้วรีบทำเลยค่ะ
คุณพ่อคุณแม่คะกดติดตามให้กดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
4 เทคนิคแก้ลูกอารมณ์ร้อน ก้าวร้าว ฟังจบ รีบทำเลย 1. ไม่ตามใจเวลาที่ลูกร้องไห้เอาแต่ใจ เวลาที่ลูกของเราอยากจะได้อะไร จะเอาอะไรให้ได้ก็แบบจะร้องไห้งอแง โดยไม่มีขอบเขตแบบนี้นะคะ ไม่รู้จักความเหมาะสมความถูกต้อง ถ้าเรายอมแล้วก็ตามใจลูก ลูกจะกลายเป็นเด็กที่เอาแต่ใจตัวเองค่ะ ลูกเนี่ยเขาจะเรียนรู้ว่าเมื่อเขาต้องการอะไร เขาจะใช้วิธีร้องไห้อาละวาดแบบนี้แหละค่ะ และมันจะพัฒนาความแรงขึ้นไปอีก ดังนั้นนะคะ อย่ายอมให้ลูกเอาชนะเราค่ะ อย่าหลงกลทำวิธีเดิมๆกับลูกอีก เวลาที่ลูกของเราเขาร้องไห้เอาแต่ใจนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ย ปล่อยให้ลูกร้องไห้ไปเลยค่ะ โดยที่เราเนี่ยนั่งอยู่ใกล้ๆเขาอยู่ตลอดเวลานะคะ ปล่อยไปสักพักหนึ่งเนี่ยเขาจะรู้ว่าพ่อแม่เนี่ยไม่ยอมเขาเหมือนเดิมอีกแล้ว และต่อไปเนี่ยเขาจะไม่ใช้วิธีนี้อีกค่ะ 2. ไม่ตอบโต้เมื่อลูกโวยวาย เวลาที่ลูกของเราร้องไห้เมื่อเขาไม่ได้ในสิ่งที่เขาต้องการเนี่ยนะคะ สิ่งแรกที่คุณพ่อคุณแม่ต้องทำนะคะ ไม่ใช่การโวยวาย การดุหรือว่าต่อว่าลูกค่ะ สิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ควรจะทำนั่นก็คือ พาลูกนั้นออกมาจากสิ่งนั้นก่อน และก็กอดลูกไว้ ส่งความรู้สึกที่สงบให้กับลูก แต่ถ้าเราเนี่ยเกิดอารมณ์ร้อนโวยวายตอบโต้ลูกไปลูกจะยิ่งเป็นหนักมากขึ้นค่ะ คุณพ่อคุณแม่ต้องใจเย็น นิ่ง กอดลูกอย่างที่บอกนะคะ ส่งความรู้สึกดีๆ ความรู้สึกที่สงบ ส่งไปให้ลูก และให้พูดถึงสิ่งดีๆ เรื่องดีๆ ความน่ารักของลูกนะคะ ว่าแม่ชอบที่ลูกทำแบบนั้น แม่ชอบที่ลูกทำเรื่องนี้ แบบนี้นะคะ ถึงแม้ว่าลูกเนี่ยจะยังเล็กอยู่ แต่ว่าเขาสามารถที่จะรับรู้อารมณ์ที่เราเนี่ยสื่อสารกับลูกได้ค่ะ 3. ให้ลูกหัดเรียนรู้การช่วยเหลือตัวเอง คุณพ่อคุณแม่คะ การที่เราเนี่ยฝึกให้ลูกได้ช่วยเหลือตัวเอง ผ่าน กิจวัตรประจำวันของเขานะคะ อย่างเช่น กินข้าวเอง ดื่มน้ำเอง หยิบสิ่งของเอง เก็บของเล่นเอง แบบนี้เนี่ย มันจะเป็นการกระตุ้น และเชื่อมโยงการทำงานของสมองส่วนต่างๆของลูกค่ะ และมันยังเป็นการฝึกให้ลูกเนี่ยได้ควบคุมอารมณ์ตัวเองได้มากขึ้นอีกทางหนึ่งด้วยนะคะ เพราะว่าลูกของเราเขาจะรู้จักช่วยเหลือตัวเอง มากกว่าที่ลูกของเราเขาจะร้องไห้โวยวายเพื่อให้คนอื่นทำให้เขานั่นเองค่ะ 4. ชวนลูกพูดคุย รู้ทันอารมณ์ของตัวเอง คุณพ่อคุณแม่คะ การที่เราชวนลูกพูดคุยเกี่ยวกับอารมณ์ต่างๆของลูกนะคะ มันเป็นการฝึก และก็สอนให้ลูกของเราเนี่ยเขารู้จักแสดงอารมณ์และความต้องการ มากกว่าที่ลูกจะร้องโวยวายร้องไห้แบบไม่มีเหตุผลนะคะ อย่างเช่น หนูร้องไห้เนี่ยหนูอยากได้อันไหนคะ อยากได้อันนี้หรืออันนี้ หนูร้องไห้เพราะว่าหนูร้อนหรือว่าหิวคะ การที่เราชวนลูกพูดคุย แล้วก็สอนให้ลูกเนี่ยรู้จักอารมณ์ต่างๆ แบบนี้นะคะ เพื่อจะได้ฝึกการจัดการอารมณ์ไปด้วยค่ะ อย่างเช่น อารมณ์ดีใช่ไหมจ๊ะ ยิ้มหน้าแป้นเลย โกรธแม่อยู่หรอ ถ้าหนูหายแล้วเนี่ยมาคุยกับแม่ใหม่นะ
เข้าใจแม่รู้หนูอยากเล่น แต่หนูมีของเล่นอันอื่นเล่นก่อนไง และหนูรอก่อน อดทนรอคอยนะคะ
คุณพ่อคุณแม่คะ ถ้าเราปรับเปลี่ยนพฤติกรรมลูกช้าไป ปล่อยให้ลูกนั้นอารมณ์ร้ายจนติดเป็นนิสัย จะเปลี่ยนยากมากขึ้นค่ะ ย้ำอีกทีนะคะ ในช่วงเวลาที่ปรับพฤติกรรมลูกแบบนี้ คุณพ่อคุณแม่จะต้องใช้ความรัก ความเข้าใจ และความอดทน ต้องไม่อารมณ์ร้อนก่อนซะเองนะคะ ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวดีๆที่ Kids Family นำมาแบ่งปันคุณพ่อคุณแม่ในครั้งนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Kids Family ด้วยค่ะ สำหรับพ่อแม่ที่อยากจะพูดคุย อยากจะแชร์ไอเดีย หรือว่ามีคำถามเกี่ยวกับการเลี้ยงลูกนะคะ หรือว่าจะแนะนำติชมให้เข้าไปที่ชุมชนของ Kids Family ที่เมนูด้านบนนี้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ